ຄືອຸປະກອນການຫາໜໍ່ຂອງເຮົາເນາະທຸກຄົນ. ບໍ່ ນ້ຳມັນແບບວ່າອອກຈາກຢູ່ຫີນ. ແມ່ນຊິເອົາຢູ່ກັນ. ຮໂລ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກະຊິບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາມາຫາໜໍ່ກັນເນາະທຸກຄົນ. ຫຼັງຈາກເລີກຮຽນ ເຮົາມາຫາໜໍ່ນຳນັກຮຽນ. ດຽວຊິເປັນແນວໃດ ພາກັນໄປຊົມກັນເລີຍວ່າເຮົາເຮັດຫຍັງແດ່ ຫາຫຍັງແດ່ເນາະ. ຄືຫຍັງ ຄືຫຍັງ Chungdu do a mya za.
Na kwe ho te ko na jang a lo kwa. Te ko na jang a.
Depa yo hu. ອັນນີ້ຄືດິນສາມາດກິນໄດ້ເດີທຸກຄົນ ລອງກິນເບິ່ງ. ກິນແບບນີ້. ຄືຫຍັງ? ເທນະທະຈາ ມອງມືຖືມີແຕ່ນະ. ອັນນີ້ຄືກິນຫຼາຍບໍ່ໄດ້ເດີທຸກຄົນ ເພາະວ່າມັນບໍ່ດີຕໍ່ສຸຂະພາບ ຖ້າກິນຫຼາຍ. ດຽວເປີດແຕ່ກໍຈະມາເອົາຫາຄົນ ເດັກນ້ອຍຈະມາຫາສວຍໃນຄູວ່າຊັ້ນ ກໍເລີຍພາເດັກນ້ອຍມາຊອກຫາໜໍ່ເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ສ່ຳໃດ. ໜໍ່ຢູ່ບ້ານຂ້ອຍນະ ມັນບໍ່ໃຫຍ່ເດີທຸກຄົນ ແບບນ້ອຍໆຊື່ໆ. ແລ້ວກໍເປັນແນວໃດ ຄ່ອຍໄປຫານຳກັນ. ຄືອຸປະກອນການຫາໜໍ່ຂອງເຮົາເນາະທຸກຄົນ ນີ້ຂອງນີ້ຄູນ້ອຍກວ່າຂອງນັກຮຽນ. <laughs> ນີ້ເບິ່ງແຕ່ລະຄົນ. <laughs> ອຸປະກອນການຫາໜໍ່ເນາະ ມີແຕ່ອັນນີ້ກັບຖົງອັນໜຶ່ງ ເຕັມອັນນີ້ກໍກັບມາ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເຕັມບໍ່. <laughs> ໄປຫາໜໍ່ກັນ. ຮຽນຫາເຫັນແລ້ວທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າຕົວນ້ອຍ. ຖ້າດູແກເດ້. ໄອ້ບໍ່ຊາດູເນາະ ຮະ ນີບິວລະ <laughs> ນີບິວໂມຢາໃຈນະ. ລາແຖວ ລາແຖວ ຕາພໍ.
Huiqdui nga-euq-awq.
นี่
เด็กน้อยเห็น เฮ้ ดู งองอไงดะ มาดูนี่ งองอเนาะ นี่เห็นน้อยๆ
Maqmawr ni taer bif nga ya. Miqdov-aer maqmawr ni taer bif-eu duq-aq. Dur duq nar. Hawr lawr nawr, maqmawr ni taer. Aqdui shar lo. Ngaq ni mawr lo.
Yawhuiq jeq-anr khawf
Miqdov naqpaf taer mawr-euq duq-aq. Heugar ngeur ciqbeq, heugar ngeur ciqbeq.
แล่ แล่
<laughs>
อะไร Ngar ya te nga.
Naqkuq ngaq paer-aq.
โด หนึ่ง สอง สาม แม่นเสียงอะไรยุ่งกัน อ้าย นี่ กินน้ำด้วยใบบอน แซ่บอีหลี เบิ่ง สะอาด
<laughs>
นี่ก็น้ำที่
还在。
เมียในบ้านเอาให้กินเนาะ เอาให้แต่ละคนกิน เอามาขอกินน้ำนำ
那个。
มีเมียในบ้าน เพราะว่าน้ำห้วยหันมันน้ำบ่สะอาดเนาะ
俺都是还那发动开。
ก็เลยขอนำในบ้านเมียในบ้านกิน
好多这些。
มื้อนี้บ่ได้เอาน้ำมาแล้วก็พอดีลงมากินน้ำอยู่น้ำห้วยแล้วก็พอดีเจออันเมียในบ้านเราขอนำเพิ่นกินเลยเนาะ
还是多嘞。多了。
เฮาน่ะเพียแต่แล้วลูกก็เฮานี่จะจะเต้เลย
这把屁股这边这把屁股阿吉多呢。嗯。Hello，一口还面面平哈。
นี่คือมักขมด้วยทุกคนมัก
还那快，
หยังก็ มะเขือขม
老车还那快，那裤还老车，那裤还老车。
เออนี่ บ่แม่นเฮาลักเด้อเฮาขอบเจ้าของแล้วเจ้าของเขาอนุญาตแล้วเด้อ ดอกเลย แม่เนี่ย
我把不见了那货，
เออคือก็ง่ายก็คือ
我面我口都乱了空。
นี่
哎
นี่คือชาวบ้านเอาให้เนาะทุกคนเธอต้องบาสิก็สิบาเอ๊ะ
阿苏瓦牌的，阿苏瓦的，阿苏瓦牌的，阿苏瓦个。
เจอแล้วพอโอ้ยมา โอ้ยมา
那裤还老成个吧，那裤，
แล้วก็เดี๋ยว เจอ
那裤成个把水。
หนึ่งมาเลย อ่ะพี่จีชิมา
那裤还老长，哎呦，老长来哎！
หอมจังเลย
俺们家可几个啊，那裤。阿吉当个，在那边啊哈，阿吉天我票个扛啊，那票都去改面嘛，我那我那卡来一副，哎个哎呀，不那个回来了，那票个扛你怕啥啊？我他比我们不
นับ
阿吉当这个呢？那阿吉当啥子呢？阿吉当咋说哎？哈，哈，哈，
นี่คือส่วนของอัน ในบ้านเขาเนาะทุกคน แล้วเมียในบ้านเพิ่นน่ะปานให้มากหลายๆต้องขอบใจเพิ่นหลายๆนำทีมงานของเฮา ไป นี่เพิ่นแบ่งผักหอม แล้วก็ผักกะหล่ำ แล้วก็มะเขือแม่ยังบักหลายๆทุกคนต้องขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะ บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มาเจออยู่นี่แต่ว่าพอดีเฮามาหาหนอแล้วก็มา อยากกินน้ำก็เลยมากินอยู่แคมป์น้ำนี่ทุกคนนี่ อันนี้คือแคมป์น้ำน้ำห้วยเนาะ นี่คือสวนในบ้านเพิ่น จ้ะแล้วก็
那嘛，也就那话，不讲啊。
<laughs> อยู่แล้ว อยู่แล้ว นี่ทุกคน เฮามาหาหน่อเนาะ มื้อนี้เฮาได้หลายเติบ นี่ หน่อของเฮาบักหลาย เบิ่งแม่ แล้วก็มันจะมีหน่อน้อย <laughs> มื้อนี้เฮาหาได้ อันนี้คือนักเรียนเขาหาให้เนาะ มื้อนี้เฮามาสมาชิกของเฮามี สอง สี่ หก เจ็ด หกคนเนาะ หกคน หกคน ทั้งหมดหกคนเนาะทุกคน แล้วเฮามาหา จุดประสงค์ของเฮาก็คือเฮามาหาหน่อ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนหยุด ฝนตกเนาะทุกคน เพราะว่าบ่มี ช่วงอันฝนตกแม่นเขาจะหาหมดแล้ว แล้วก็ยังเหลือแต่ต้นน้อยๆ เฮาก็เลยมาหา เพราะว่าจำเป็นต้องได้เอาไปเนาะ <laughs> อันนี้เป็นตัวใหญ่ของเฮาสำหรับมื้อนี้เนาะ แล้วก็มันจะมีแบบนี้เด้อทุกคน <laughs> อันนี้คือเก็บอยู่สวนของนักเรียนเนาะ แล้วก็อันนี้คือเมียในบ้านเพิ่นเก็บให้เนาะทุกคน ต้องขอบใจเพิ่นหลายๆ บ่คิดบ่ฝันแม่นเฮาไปลงไปกินน้ำเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาน้ำมา แล้วก็สิลงไปกินน้ำห้วยอยู่อันนั้นนะทุกคน แล้วก็พอดีอันถืกสวนในบ้านเพิ่นเนาะ ก็เลยว่าเพิ่นแบ่งอันนี้ให้ แล้วก็อันนี้ นี่ทุกคน นี่ อันนี้มะเขือ อันนี้ก็คือกันเนาะ อันนี้คือในบ้าน เมียในบ้านเพิ่นเอาให้หมดเนาะทุกคน โอ้ หลาย คนหลาย บ่ฮู้ว่าสิเอาไปได้แนวใด นี่ อันนี้คือหยอดผักขม ตัวนี้กินได้เลยทุกคน สามารถเอาไปคั่วใส่น้ำมันหลายๆ แล้วก็คั่วกิน ตัวนี้แซ่บอีหลี หอมๆ นี่ แล้วก็อันนี้คือผักกาด แล้วก็อันนี้คือผักหอมแป้นที่เฮาได้เก็บมา โอ้ มื้อนี้เฮาพานักเรียนมาบักหลาย แล้วก็เขาเจ้าเก็บเนาะ อันนี้คือผักแคบ ผักแพว แล้วก็อันนี้คือผักกันกำเนาะทุกคน เกือบว่าทุกอย่างเลย ครบเครื่อง <laughs> มื้อนี้ก็คือ โอ้ สุดยอด สุดยอด กินบ่หมดแล้ว กินเป็นเดือนแล้วนี่นะ <laughs> อันนี้คือมันต้น เมื่อกี้แม่เฒ่าเพิ่นปานให้เนาะ นี่ อันนี้พอได้กิน เมื่อกี้เฮาไปหาหน่อมา แล้วก็เฮาจะเลาะ เลาะ เลาะ เลาะตามแคมห้วย แล้วก็เก็บผักหนอกแด่ นี่ผักหนอกของเฮา นี่ นี่ผักหนอก นี่ก็กินได้ทุกคน กินได้ทุกอย่างที่อยู่ในธรรมชาติเนาะ และนี่คือผักที่เฮาได้เก็บมา มีผักกาดกำ ผักหอม ผักขม ผักเลือด แล้วก็มีผักกาดหน่อ แล้วก็มีผักหนอกอิหยังต่างๆ เนาะ หลายๆ ทุกคน มื้อนี้มีมะเขือ มี โอ้ย แนวสิกินบ่อึด คันแม่นเฮาออกไปหาเนาะ มีมันต้นเลย ນີ້ຄືຮັງເຜິ້ງເຂົາເຈົ້າລ້ຽງເນາະທຸກຄົນ ນີ້ ເດືອນ 5 ກໍຈະ ເຂົາຈະເອົານ້ຳເຜິ້ງເນາະ. ນີ້ຄືຮັງເຜິ້ງເຂົາເຈົ້າລ້ຽງດ້ວຍຕົວເອງ. ນີ້ຄືຖຽງ <laughs> ຕູບນ້ອຍ ເຮົາຈະມີໜ້າທີ່ຂອງໃຜຂອງມັນ. ນີ້ ຜູ້ນີ້ຈັບຜັກກະຫຼ່ຳ ຜູ້ນີ້ມະເຂືອ ຜູ້ນີ້ແມ່ນຜັກຫອມ ແລ້ວຜູ້ນີ້ແມ່ນໜໍ່ກັບຜັກ ແລ້ວຜູ້ນີ້ຜັກສະຫຼັດ ແລ້ວສ່ວນຂ້ອຍເອງກໍຄືຜັກຂົມ. ນີ້ ມີໜ້າທີ່ຂອງໃຜຂອງມັນ. ໄປ ກັບ ເອົ້າ ກັບໄປທາງນີ້. <laughs> ຕອນນີ້ຄືເຮົາກຳລັງຊິກັບເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ ບັນຍາກາດຢູ່ສວນ ຢູ່ນາ ໝາກຫຸ່ງໄຮ່ວ່າຊັ້ນ ກໍເລີຍວ່າຊິຫາເກັບ. ມັນຈະມີສອງກົກຂອງເຂົາເດີ. ນີ້ຄືສວນຂອງນັກຮຽນ. <laughs> ນີ້ຊິນາເດີ ມີເສຍລຳ ມີເສຍຈ້າ. ນີ້ຄືເຂົາເຈົ້າເກັບແລ້ວກໍເອົาໄປຕຳກິນຢູ່ເຮືອນຄູວ່າຊັ້ນ. ນີ້ຊິນາ ແລ້ວໄດ້ສອງໜ່ວຍ ເອົາໄປຕຳກິນ. ຕອນນີ້ເຮົາໄປກິນນ້ຳອີກຮອບກ່ອນເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າດຽວນີ້ກໍຫິວອີກແລ້ວ. ນີ້ຄືນ້ຳບໍ່ ອ້າຍ ນ້ຳບໍ່ ນ້ຳມັນແບບວ່າອອກຈາກຢູ່ຫີນ ເບິ່ງຄືວ່າບໍ່ສະອາດປານໃດ ເປັນນ້ຳສີຂາວຟ້າປະມານນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຈະເຄຍໂຕທີ່ບໍ່ສະອາດມັນອອກ ແລ້ວກໍເຮົາຈະກິນໄດ້ເນາະ ເພາະວ່ານ້ຳທຳມະຊາດມັນຈະກິນໄດ້ເລີຍທຸກຄົນ ນ້ຳດິບໆ ດິບ. ດ້ວຍໃບບອນ.
ໄປໝົດ
ໄປ ໄປ ໄປ.
ອັນໜາວປາສີໄດ້.
ຢູ່ຊິ.